สวัสดีครับ วันนี้ผม Tee SuperBike นะครับ วันนี้ผมจะมาขายรถคันนี้เป็นคาวาซากิ Z1000 นะครับ คันนี้เป็นปี 2011 นะครับ แต่ว่าสภาพสวยมากๆเลยนะครับ ไมล์แค่ 30,000 นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นรถเก็บนะครับ สวยมากเลยนะ สีเดิมโรงงานนะครับ สภาพให้ดูรอบคันนะครับ เครื่องสวยใสนะครับ ขี่สนุกมากเลย คันนี้จูนแรงมานะครับ จูนแรงมาหล่อๆนะครับ จะอารมณ์คล้ายๆของแต่งไม่ค่อยมีนะครับ จะเป็นเดิมๆนะครับ แต่ว่าจะได้ยาง Pirelli หน้าหลังนะครับ Pirelli Rosso นะครับ เป็น Rosso 3นะครับ กล้องมันอาจจะไอ้นี่นิดนึงนะครับ พอดีขายโทรศัพท์ไปนะครับ ใช้โทรศัพท์สำรองนะครับ ไม่มีรอยล้มซ้ายขวานะครับ สวยนะครับ แต่คันนี้มีตำหนินะครับ คันนี้ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับผม มาเรามาไล่ทีละอย่างดีกว่า เอาของแต่งก่อนแล้วกัน ยางหน้าเป็น Pirelli Rosso Corsa 2นะครับ ดอกเหลือๆนะครับนี่ เหลือเยอะขนาดไหน ผมไปวิ่งมานะครับจิกดู นี่นะครับ ยังมีรอยนะครับ นี่ ยางยังนิ่มอยู่นะครับ สวยนะครับนี่ โดยรวมตรงนี้มีรอยนิดนึงนะครับ นี่มีรอยนิดนึงนะครับ
ผมเพิ่งขี่
ลุยฝนมานะ มันก็จะเปื้อนๆหน่อยนิดนึง แบบว่าเป็นคราบดินคราบอะไรนิดนึงนะครับ ไปขี่ลุยฝนมาเมื่อวานนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวนะ นี่ มีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่ตรงเครื่องนี้นิดนึง ถลอกมานะครับ โอ้โห เปื้อนจังเลย ดำจัง ตรงนี้ก็มีรอยนิดนึงนะครับ นี่ ขีดเล็กๆ นิดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมสวยนะครับ คันนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับผม ท่อเดินมาครับ บอกเลยว่าคันนี้มีไฟออกตูดเท่ๆ ผมบอกเลย แรงจริง ค่อนข้างสวยนะ ผมว่าโดยรวมแล้ว สีเงามาก ผมตาแตก ยางหลังเป็น Pirelli Rosso 3 นะครับ นี่ นิ่มมากเลย ปี 2020 เลยนะ ยางใหม่นะครับ ถ้าไปเบิกใหม่แพงนะ ผมบอกเลย ไล่ตำหนิไปนะครับรอ ตรงนี้มีรอยสีลอกนะครับนี่ เห็นไหมเอ่ย ฝั่งนี้เป็นยังไง ฝั่งนี้ไม่มีรอยนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีรอย สวยใสนะครับ สวยใส ไม่มีรอย มีฟองอากาศนิดนึงนะครับ ภาพนิดนึงนะครับเป็น <laughs> ดำนิดนึง เพิ่งไปขี่ลุยน้ำมาผมก็เช็ดออกอยู่นะครับ โอเคมาเรามา เริ่มกันเลยดีกว่า ประกับโดมิโนโอเค ไมล์ 30,000นะครับ เครื่องฟิตมากขับดีมากผมรับประกันเลยคันนี้เหมือนจูนแรงมาด้วยนะครับ สตาร์ทเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายทีเดียวติดนะครับไม่มีอึดอัดหรืออะไรนะครับ ระบบไฟเราเช็คระบบไฟก่อนดีกว่า ไฟเลี้ยวซ้าย เหมือนได้ท้ายเดิมด้วยนะตัวเนี้ย ไฟเลี้ยวขวา ไฟเลี้ยวขวา หน้าหลังติดปกตินะครับไฟเลี้ยวขวา โอเค ไฟสูงไฟสูงไฟสูงติดปกตินะครับ ไฟพาก็ติดปกติ ไฟเบรกไฟเบรกไฟเบรก ไฟเบรกติดปกตินะครับ เบรกหลังเบรกหลัง เบรกหลังติดปกตินะครับ โอเคมาทีนี้ โอ้ บอกจริงว่าเสียงดังจริงนะครับแล้วแบบไฟออกตูดนะครับแรงจริงผมบอกเลยแบบหูหลับตับไหมอ่ะ <laughs> โคตร ให้ดูนะครับคอเดิมนะครับนี่ รอๆนะครับ Made in Japan เย็ดเค เลขคอก็คอเดิมนะครับ เลขเครื่องก็เครื่องเดิมนะครับนี่ สวยนะครับประมาณนี้นะครับ โคตรหล่อหายากแล้วนะผมบอกเลยสภาพนี้ปีเก่าด้วยแต่ว่าสภาพดีนะครับ สภาพดีจริงๆผมรับประกันเลยคันนี้สวยจริงเครื่องดีมากระบบไฟก็ปกติความร้อนปกติ โดยส่วนตัวแล้วผมก็ขี่ทุกวันเลยนะผมชอบนะแรงดี โอเคครับมีรถรุ่นไหนอยาก turn เข้ามาได้นะครับผมรับนะครับตั้งแต่ประมาณ300 cc ขึ้นมานะครับผมรับหมดเลยนะครับ เสนอเข้ามาได้นะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับผม